อันนาวันนี้คุณกดไลค์หรือยังนะ กด แล้ววันนี้คุณมี Robux ใช้อะยัง ถ้ายังขอแนะนำ Razer Gold
Let's go.
มีบริการ Roblox Pin แบบปลอดภัยสุดๆ สะสมคะแนนแลกของได้ด้วย และตอนนี้ก็ลดราคาอยู่ด้วยนะ ถ้าชำระด้วย iBanking พี่หมิวพูดดิ ซื้อง่ายสะดวกปลวกไม่กัด
ซื้อ <clears throat> ซื้อได้สงวกซื้อได้สะดวกกวกซื้อได้สงวกกวก
ซื้อง่ายสะดวกปลวกไม่กัด
ซื้อได้สะดวกกวก
ซื้อ ง่ายง่ายซื้อง่ายสะดวกปลวกไม่กัด ปลอดภัยสุดๆที่ Razer Gold อันนาวันนี้ในเกมมึงจะเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ย
วันนี้อยู่ในเกม
ช่วยด้วย
Roblox นะคะทุกคนเรามาเล่นกับกล้อง ซึ่งวันนี้หมิวไม่ได้มาด้วยเพราะพี่หมิวช่วงนี้ติดสอบอยู่นะคะ ก็จะเหงาๆหน่อยก็มีแค่2คนนะ
ใช่จ้า
ซึ่งตอนนี้
โอ้ย
อยู่ใน map
มึงช่วยตอนนี้ช่วยกูก่อนตอนนี้ช่วยกูก่อน
Strongest Battlegrounds ไอ้กูเล่นยังไงกูเล่นได้แบบอะไรนี่เหรอหมัดปกติ อันนี้คือมันเป็นเกมต่อสู้ใช่ไหมโอ๊ย
อ๋อนี่ไงเนี่ย อ๋อ โอ้ยเฮียกู
เหี้ยอะไรอ่ะ
uppercut uppercut โอ้
กูกดปุ่มกด กูหนีดีกว่าไอ้กล้องตามกูมาสิ
อ๋อกด กูตามไม่ได้กูโดนซิกมาต่อยอยู่
<laughs> ตามกูมาดีกว่าไปตรงนั้นดีกว่า
น่ากลัวว่ะเยอะ
เราไปสู้กันสองคนดีกว่า
จ้าเรามาเรียนรู้แม่ไม้มวยไทยกัน
มาเรียนรู้วันใหม่ดีกว่า ไม่เคยรู้อะไรเลย น่ากลัวที่นั่นน่ากลัวไปหมด
เรามีต่อยหมิวลงมาต่อยแป้งกันดีกว่า
<laughs> จัดอันนี้มันคนตามพวกเรามาไอ้เจ้
อุ้ย มึงมันมีคนตามเรา
ไอ้กูมีหลายหมัด <laughs> กูมีหลายหมัดจัด
นี่กู uppercut นี่กู uppercut ไว้กู uppercut ไว้เมื่อกี้
กูสามผลักนี่กูผลัก
กูผลักมาดิอุ้ยนี่ล้มดิมาดิสองลูก
uppercut กูอยากมีสายอื่น ไอ้แม่งโหดจังวะ
อุ้ยเฮีย
กูหมัดต่อเนื่องหมัดต่อเนื่องนี่กูมีหลายหมัด
มีคน นี่กูต่อยล้ม
หมัดน่ากลัวไอ้
เชี่ยกูตาย
วุ่นวายสัตว์โอ๊ยกูเล่นได้เป็นไอ้
มึงอยู่ไหน
กูโดนรุมอยู่
เดินลุก
โอ๊ยกูตาย
มึงมาเดี๋ยวกูช่วยมึงเองอยู่ไหน
กูเป็นขี้เลยอยากเปลี่ยนสายยังไงอะ
อ๋อนี่ไงมี character อยู่
ไหนอะตรงไหนตรงนั้นเหรอ
ปนะกูหาอยู่ว่าเปลี่ยนยังไงก่อน
อ๋อนี่ไง Hero Thunder อ๋อนี่ไงมันกดที่ character ด้านซ้ายบนอะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อนี่ไง
เฮ้ยโอ้ยเอาเจ๋งว่ะอ๋อเข้าใจแล้ว
นี่กูเป็นอะไรอะ Blade Master นี่กูมีดาบด้วย
อันนี้คืออะไรปีศาจโหดปีศาจโหดคืออะไรอะ
ใส่นะ มาดิ
ไอ้กูไม่เลยนี่เหรอปีศาจโหด
มือกูโดนทุ่มโอ๊ยโอ้โหที่มัน combo โหดว่ะมัน combo โหดว่ะมึงมัน
ว้าว
combo โหดมาก
โอ้ยกูโหดจัดไอ้สัตว์ไหนใครมันทำกูไว้เมื่อกี้กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ไหน นี่
โมโห
มึงอ่ะ กูทุ่ม
กูมาช่วยแล้ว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 
กูฟาดเลยไอ้มึงใช่ไหม โอ้ยมันต่อยกูมึงเหรอมึง
มึงช่วยกูด้วยมึง
โอ้ยไอ้กระโดดจัดไอ้กูไม่น่าเลยกูช่วยกูด้วยว้าย
มาช่วยแล้วกู เอาไป
ไอ้เนี่ยโอ้ย ไอ้เนี่ยตัดไอ้ ตีพุ่งเลยนี่ไปอีกหนึ่ง
มา มึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไปอีกนี่นี่นี่
มึ งมันเอากูใหญ่เลยมันเอากูใหญ่เลยไปละกูไปละ
นี่ นี่นี่นี่เลยกูนี่เลยกูนี่เลยอย่านะกูหลบกูหลบกูหลบ
มึงกูโอ้โห
ไอ้ตัดนี่พลังแห่งเอาชนะเอาชนะไอ้แล้วไอ้กล้อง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 กูสวยกูสวยแล้ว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 กู
มึงอะไร มึง
จิตวิญญาณบ้าคืออะไรอะ
ทำไมกูนิ่งล่ะทำไมกูนิ่งล่ะ
มันต่อยกูยับเลยกล้องกูไม่ไหวแล้วไอ้
เอ้ย กูมาแล้ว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 
ตายเลย โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโหดมากกูโหดกูไม่โหดแล้วกูไม่โหดแล้ว
ไอ้กล้อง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 โดนโดนโดน
มึงมาช่วยกูก่อนมึงมาช่วยกูก่อน
กูกำลังไปกูกำลังไปนี่ลุมต่อยเหี้ยฟิต
นอนนอนนอนกูเลย
กูไม่เหมาะกับการเกมต่อสู้ ไซบอกทำลายคืออะไร
กูเก็บบัตรท้าย
ว้าย
โอ้ยเหี้ย
อะไรอะว้าย
เปลี่ยนตัวละคร
กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนเลยปืนกลพัดคืออะไรอะ โอ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยกูไซบอทกูไซบอก
อุ้ย ว้ายอ๋อนี่ไงกูได้แล้วอีกล้องมึงมาเลยไอ้นี่
โอ้ย มาเยี่ยมอุ้ย
สัตว์ไซบอกทำลายเหรอ
what
มึงเหรอกู
โอ้โห
ว้ายไอ้เหี้ยไอ้เปิดอันตีวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโหดจัดอาจารย์ใบมีดเฮ้ยอาจารย์ใบมีดกูได้และสายที่กูต้องการน่ะมึงกับไอ้กล้อง
อยากได้อะไรเนี่ย เฮ้ยกูขอของมาสิมาสิ
ไอ้ตัดนี่ มึงเลยเหรอมึงเลยมึงเลยเหรอมึง
นี่ไง เลยเหรอเลยเหรอ
นี่เลยกล้องมึงตายส่งงานช้ามึงโดนกูนี่กล้องนี่
ตายมึงอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงมันมีคนมาแทรกมันมีคนมาแทรกมึงเอาอีแซกก่อนเอาอีแซกก่อนมึงเอาอีแซกก่อนแล้ว
ไอ้แซด ไม่ไหวแล้วไอ้
เอามึงก่อนก็ได้
ใครมากูตีหมดอ่ะ ไอ้ ไอ้กล้องโอ้ยกูตายกูเท่เลยกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วนั่นน่าจะเป็นเจ๊กล้องที่กำลังมา
โอ๊ย โอ้โหกูตาย
เป็นซากเป็นคลี่เลย
เหลือแต่หัวไอ้เหี้ย กลัวไปอะไรเลยวะ
กูเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
เสียงใครที่กูโดนเกียร์เลยสัส
เสียงอะไร เสียง มันก็ตีกูจังเลยนะไอ้เนี่ยไอ้สัตว์นี่กับ กูฟาดด้วยเบสบอลนะอุ้ยใครไปใครใช้เอฟเฟกต์โงกุลไว้เมื่อกี้กูเห็น
เบสบอล อีนี่ใช่ไหมเอออีนี่ใช่ไหมอีนี่ใช่ไหม
ไอ้สัตว์มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วกูขอฆ่าได้คนหนึ่งขอฆ่าคนหนึ่ง
แต่อีนี่อีนี่ โอ๊ยไม่ใช่
ไอ้สัตว์ดีกว่าพอโอ้ยมันไกลล่าง
อุ้ยมา อุ้ยมัน
กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์นี่
เป็นอะไร ดึงหงอคงเลยไอ้เหี้ย
วิอะไรอ่ะอุ้ยกูชะตาขาดกูชะตาขาด
ตีกูทำไม เรา
ไอ้ก้องไอ้ก้อง
กูมาช่วยมึง
ไอ้กูโดนชะตาขาดกูชะตาขาดเอ้ย
เหี้ยมึงอย่าเพิ่งตายมึงอย่าเพิ่งตาย
กู ยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
กูขอจบมึงเองกูขอจบมึงเอง
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย ไอ้สัตว์ โอ
อะไรอ่ะเอากูตายแทนดิเหี้ย
้กูตายดีกว่าไอ้สัตว์เปลี่ยนสายดิเล่นอะไรดีวะเนี่ย
แม่งไอ้เหี้ยกูช่วยมึงแท้
โอ้ยไอ้เนี่ย
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
ฆ่ากูเลยไอ้เหี้ยขนาดเนี้ย
โอ้ยแล้วโอ้โห
กู reset
มึงอีแซดน่ากลัวมาก
กู reset หนีไม่ได้กูกลัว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 
มึงอีแซดน่ากลัวมากอีแซดน่ากลัวมาก
มึงตอนนี้กูโดนรุมกูโดนรุมกูโดนรุม
เฮ้ยมึง
นี่ไงไอ้สัตว์นี่ไงอุ้ยอะไรอะ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วเดี๋ยวกู
ไอ้สัตว์นี่มึงเปรี้ยวเหรอมึงเปรี้ยวมึงเปรี้ยวมึงเปรี้ยวเหรอมึงเปรี้ยวเหรอมึงเปรี้ยวเหรอ
โอ้ยโฮมรันเลยเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงเปรี้ยวเหรอมึงใครมึงเป็นใครไอ้กูช่วยกูด้วย
กูเอง ช่วย กูเพิ่งมา
อุบาทจัด
เนี่ยมึงโงกุลกูเป็นพ่อโงกุลเนี่ยมึงมานี่
นี่นี่ไงสัตว์นี่ไงเบสบอลโฮมรันไอ้สัตว์นี่โฮม
นี่ไงนี่ไง ว้าย
ไอ้เก๋ยี่นี่เลย
กินจ้ะกินจ้ะ
จัด น่ากลัวจัดไอ้น่ากลัวว่ะ
อุ้ย <laughs> มาแล้วเหรอจ๊ะ
กูจบมึงเองอีกกล้อง
ไม่ใช่กูอีก ไม่ต้องมาช่วยพวกกู
มึงกูจบมึงเองน้องรักนี่ไอ้สัตว์นี่มึง
กูทำให้มึงมีคลิปอยู่ทุกวันนี้
นี่มึงไอ้สัตว์นี่มึงกูขอฆ่าสักคนนี่กูจะได้หลับฝันดีไอ้เหี้ยเล่นท่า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 
โอ้ หลับ เล่นท่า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 
เล่นท่าเล่นท่าเล่นเล่นท่าเหรอโอ๊ย
เล่นท่าเหรอเล่นท่าเอาไอ้เหี้ย
เล่นท่าเล่นท่าเล่นท่าไอ้สัตว์เล่นท่า
ทำไมกูกดไม่ติดอะไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
เล่นท่าเล่นท่าไอ้สัตว์เล่นท่า
กูไปแล้วลาก่อน
ไปไหนไปไหน
กูไปแล้วลาก่อนเหี้ย
กล้องไปไหน กล้องไปไหน
ลาก่อนอีมิวมา
ไหนหมิวไหน
มิวมึงเข้าเกมด่วนเลยมาช่วยกูด่วน
ไอ้กล้องมึงไอ้นี่ไอ้สัตว์
ไม่ได้กูรอเล่น
โอ๊ยแมท ที่แมทกูโหดมากนะมึงจะสู้กับกูจริงเหรอ
จริงเปล่า
มึงเข้ามาช่วยกูก่อนมึงเข้ามาช่วยกูมึงเข้ามาช่วยกูด่วนๆเลยเร็วว้าย
โอ๊ย
กูก็จะไปไงไอ้กล้องมึงตายตายเพราะกูยัง
ถ้าชีวิตมึงจะแพ้กูเด็กประถม
หมิวมึงเข้ามาสิแน่จริงมึงก็มาสู้กับกูสิ
ฮะ เออ
กูลั่นปั้น
เฮ้ยมึงมาดิ
อะไรอะเอาถังขยะถังขยะมันยกได้ ยกไงอะเฮ้ยไอ้เอากูมันเลยกันไอ้เหี้ยโอ๊ยมึงอย่ายุ่งกับพ่อมึงเหรอหมิวช่วยกูด้วยกูโดนคนเกรียนกูโดนคนเกรียน
อยู่ไหน
ใครกล้าเกลียนเพื่อนฉัน
หยิบยังไงหยิบยัง
ใครอีก้องใครค่ะ
เออเหงาจริง
ไอ้ใครยิงอะไรไม่รู้หมิวช่วยกูด้วยมันกูโดนไล่ล่าอยู่กูโดนล่าโหด
หมิวไม่เข้ามา
กูโดนล่าโหด
วิหมิวนี่ตัวแทนหมู่บ้านมึงมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้วหมิวมาแล้วหมิวพี่หมิวพี่หมิวพี่หมิว
ไม่ใช่โกอี
พี่หมิวจัดการให้หน่อย
พี่หมิว
พี่หมิวจัดการให้หน่อยคนนี้คนที่คนใส่หมวกไซตามะเนี่ยหมิว
กูเป็นพี่มึงนะ
ว้าย
โอ้ยหมิวพี่หมิวเขาจริง
อุ้ยหมิวไม่โหดจังวะไอ้เหี้ยนี่มันโหดจังวะโอ้ย
เอาดีจ้ะมึงเราอยู่กันสองคนดีกว่า
ดูหมิวดูหมิว
ตรงนั้นอันตรายว่ะไอ้เหี้ย
ดูหมิวไกลๆดูดิ
เฮ้ยมึงไอ้บอสปูเกิดปูเกิด
เออมันมีปูเกิดมีปูเกิดอยู่
มึงเราตีคนไม่ได้เราตีปูดีกว่าไอ้เหี้ย
ช่วยพี่หมิว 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 โอ้ยมันหมดอันติไอ้กูลอยกูลอยกูลอยอ้า
มิว อยู่ไหนอะไอ้
ไปแล้วไอ้หมิวไปแล้ว อุ้ยกูโดน
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่
ไปอีกคน ว้ายอะไรอ่ะ
ลุย
ว้าย โอ๊ยกระดูกกูหักเลยไอ้ What the fuck What the fuck อีกกล้องมีมาอยู่กันไหม
เฮ้ยอยู่ไหนกูมาแล้วกูมาแล้วอยู่ไหนอะไอ้กูโดนปูตีบ
ไอ้มันเติมเหรอมันเก็บไว้ให้กูคนเดียวเลยอะไอ้ไปอะ
เออมันมีเติมด้วยนะมึง มึงอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
เปลี่ยนสายดีกว่าเป็นไรดีอะ
มึงอย่าเปลี่ยนสายแล้วเปลี่ยนเกมเหอะ
แม่งเศร้าจัดไอ้เรื่องอะไรก็แพ้พวกกูเนี่ยโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะก็เต็มอิ่มกันเลยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ออกเกมแม่งเลย